เฮงสองงวดติด จิ้งเหลนสีทองสองหาง เจ้าของเป็นผู้รับเหมาเชื่อมาให้โชค งานเข้าดวงเฮง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หนุ่มรับเหมาเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์นะคะ จับจิ้งเหลนสองหางนะคะ สีทองนะคะ เชื่อว่ามาให้โชคให้ลาภนะคะ ทั้งงานทั้งความเฮงมากันครบเลยนะคะ จิ้งเหลนสองหางนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เป็นของนายวิเชียรสุตนะนะคะ อายุ สี่สิบ ปีนะคะ เขาเป็นคนเก็บจิ้งเหลนสองหางมาเลี้ยงเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะคะ แล้วทำเขาบอกว่าทำให้เขามีเงินมีทองอีกทั้งแฟนของเขานะคะ ถูกหวยติดกันสองงวดแล้วนะคะ โดยจิ้งเหลนตัวดังกล่าวนะคะ มีสีทองเข้มนะคะ สีเหลืองเข้มนะคะ คล้ายสีทองนะคะ เขาบอกอย่างนั้นนะคะ ที่ปลายหางมีสองแฉกสั้นยาวไม่เท่ากันนะคะ เมื่อใช้ตลับเมตรวัดความยาวตั้งแต่หัวจรดปลายหางนะคะ ยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ โดยนายวิเชียรนะคะ บอกว่าเขาเจอเจ้าจิ้งเหลนสองหางเนี่ยนะคะ ที่จังหวัดชุมพรนะคะ เขามีอาชีพรับเหมาซ่อมแล้วก็ต่อเติมบ้านนะคะ แล้วก็แล้วก็มีอาชีพค้าขายผลไม้เป็นอาชีพเสริมนะคะ รวมทั้งเป็นอาสามูลนิธิล่มโพเพชรบูรณ์นะคะ มีความชำนาญในการจัดสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดนะคะ แล้วก็เมื่อสามเดือนก่อนนะคะ ได้นำมะม่วงไปขายที่จังหวัดชุมพร แล้วเขาก็ได้ไปเจอจิ้งเหลนตัวดังกล่าวอยู่ใกล้ๆกับห้องน้ำแห่งหนึ่งนะคะ เขาเห็นว่ามีลักษณะหางแฉกสองหางนะคะ ซึ่งคนโบราณเชื่อว่าหากใครได้ครอบครองจะมีโชคลาภนะคะ เขาจึงใช้อาหารล่อปรากฏว่าเจ้าจิ้งเหลนตัวดังกล่าวเข้ามาให้จับโดยง่ายดายเลยนะคะ ครั้งแรกที่จับได้ลำตัวก็มีสีดำมันวาวนะคะ แต่พออยู่ไปสักพักลอกคราบลำตัวกลายเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็คล้ายสีทองนะคะ โดยเฉพาะบริเวณแก้มจะมีสีเหลืองเข้มสวยงามมากนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาบอกอีกว่าหลังเลี้ยงไว้ปรากฏว่ามีผู้มาจ้างวานให้ไปทำงานรับเหมาตลอดเลยนะคะ มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เขาบอกว่าแฟนของเขานะคะ ถูกรางวัลมาแล้วสองงวดติดเลยนะคะ จึงเชื่อว่าเจ้าจิ้งเหลนตัวนี้นำโชคมาให้เขาและก็ครอบครัวอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าจิ้งเหลนตัวนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นนะคะ เขาเชื่อว่าจิ้งเหลนมาให้โชคนะคะ จิ้งเหลนตัวนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งมีความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ มีสองหางสองแฉกนะคะ หางสองแฉก เจ้าของ มีอายุ สี่สิบ ปีนะคะ นี่เลยนะคะ เผื่อท่านอยากเอาไปลุ้นนะคะ เพราะเขาบอกว่า เรื่องแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ มีคน นักธุรกิจที่ทางใต้เหมือนกันนะคะ เคยจับจิ้งเหลนได้เหมือนกันนะคะ จิ้งเหลนมีสองหางสีทองเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าทำให้เขาทำมาค้าขึ้น ขายของได้เยอะขึ้นเลยนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะคะ เขาบอกว่าใครมีไว้ในครอบครองจะมีโชคมีลาภนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ